เต้ลั่นถ้ารักตัวกลัวตายคงไม่เป็นสส ลั่นตำแหน่งอยู่ไม่นานตำนานอยู่ได้ตลอดไปเมื่อวันที่ 30 พฤษภาคมที่รัฐสภานายมงคลกิจสุขสินธารานนท์สสบัญชีรายชื่อพรรคไทยศรีวิไลย์กล่าวถึงกรณีที่นายเดชากิติวิทยานันท์หรือทนายเดชานำคลิปเสียงที่มีพฤติกรรมข่มขู่ไม่ให้วิพากษ์วิจารณ์คดีแตงโมระหว่างพูดคุยกันทางโทรศัพท์และจะเตรียมยื่นสอบจริยธรรมนักการเมืองด้วยว่าเป็นเรื่องส่วนตัวระหว่างคนสองคนพูดคุยกันยืนยันส่วนตัวยังไม่เคยใช้ความรุนแรงเราทั้งสองคนรู้จักกันที่ผ่านมาเขาก็หมิ่นประมาทตนหลายรอบถือว่าเป็นคนรู้จักกันซึ่งก็ต้องพูดคุยกันดีๆและต้องเตือนกันและถ้าเราไปดำเนินคดีก็จะผิดใจกันหรือแม้กระทั่งไปร้องสอบมัญญาทางทนายความก็เหมือนกับการไปทำลายอาชีพเขาฉะนั้นถ้าเป็นคนอื่นตนก็จะไม่เกรงใจนี่เป็นการเตือนกันระหว่างบุคคลทั้งสองคนที่พูดคุยกันผ่านโทรศัพท์มือถือหากใครนำออกไปเปิดเผยก็จะมีความผิดตามกฎหมายอาญาเพราะการนำข้อมูลที่คนสองคนพูดคุยกันไปเปิดเผยต้องได้รับอนุญาตเป็นลายลักษณ์อักษรก่อนเมื่อถามว่าหมายความว่าจะเตรียมฟ้องกับทนายเดชาหรือไม่นายมงคลกิจกล่าวว่าถ้าทนายเดชาฟ้องร้องตนตนก็ต้องรักษาสิทธิตามกฎหมายแต่อย่าลืมว่าที่ผ่านมามีคำพิพากษาศาลฎีกาว่าการนำข้อมูลทางโทรศัพท์เอาไปฟ้องนั้นไม่สามารถฟ้องได้เพราะเป็นหลักฐานที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายเมื่อถามถึงกรณีที่ทนายเดชาจะยื่นตรวจสอบจริยธรรมนักการเมืองต่อนายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรนายมงคลกิจกล่าวว่าก็ให้เขายื่นร้องเรียนไปเหมือนกับกรณีที่นายศิระเจนจาคะอดีตสสกทมพรรคพลังประชารัฐยื่นร้องเรียนตนก่อนหน้านี้ทั้งนี้เชื่อว่าจะไม่มีปัญหาอะไรเพราะเป็นการพูดคุยกันของคนสองคนต้องถามว่าที่ผ่านมาเขาขู่สสกี่ครั้งลูกผู้ชายเขาคุยกันก็จบลูกผู้ชายเขาคุยกันก็จบแต่ถ้าเป็นคนหน้าตัวเมียก็คุยกันไม่จบผมไม่อยากคุยอะไรเยอะดังนั้นขอให้ต่างคนต่างทำหน้าที่เมื่อแม่แตงโมมาร้องขอให้พรรคไทยศรีวิไลดูแลเราก็ต้องดูแลอย่างเต็มที่ตามนโยบายของพรรคและให้ทุกอย่างเป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมนอกจากนี้ในเพจของนายมงคลกิจสุขสินธารานนท์ยังโพสต์ข้อความด้วยว่าตำแหน่งอยู่ได้ไม่นานแต่ตำนานอยู่ได้ตลอดไปถ้าผมรักตัวกลัวตายผมคงไม่สามารถที่จะเป็นผู้แทนราษฎรที่ประชาชนจะฝากผีฝากใครได้หรอกความภูมิใจผมคือทำให้บ้านเมืองมีความสงบร่มเย็นยุติธรรมประชาชนยิ้มได้ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ